สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องกีฬาข่าวสารต่างๆ มากมายครับผม สองพี่น้องนักตบไทย อันนา นันทการ และมูนา เบญญาภา เอี่ยมสะอาด หยิบแชมป์หญิงคู่แบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ ซึ่งนับเป็นแชมป์แรกในปี 2023 ของทั้งคู่ด้วย นอกจากนี้ยังเป็นแชมป์เวิลด์ทัวร์รายการที่ 4 ของทั้งคู่ หลังจากเมื่อปี 2022 แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวจากผลงานคว้า 3 แชมป์ในศึกอินเดียโอเพ่น เวียดนามโอเพ่น และไฮไลท์โอเพ่น ยินดีกับคู่พี่น้องด้วยครับ สวยเก่งครับ คู่นี้ รอติดตามเชียร์ผลงานกันต่อไปครับ